บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่หก ข้อที่สี่สิบห้าถึงข้อที่ห้าสิบสอง ทันทีหลังจากนั้น พระเยซูเจ้า ทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามฟากล่วงหน้าไปที่เมืองเบธไซดา ขณะที่พระองค์ทรงให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงอำลาจากเขาแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อทรงอธิษฐานภาวนา ครั้นถึงเวลาค่ำ เรืออยู่กลางทะเลสาบ พระองค์ทรงอยู่บนฝั่งตามลำพัง ทรงเห็นว่า บรรดาศิษย์ต้องกรรเชียงเรืออย่างเหน็ดเหนื่อย เพราะเรือทวนลม ครั้นถึงเวลาประมาณยามที่สี่ พระองค์ทรงพระดำเนิน บนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ ทรงตั้งพระทัยจะผ่านเขาไป บรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงพระดำเนินอยู่บนทะเลก็คิดว่าเป็นผี จึงส่งเสียงร้องอื้ออึง เพราะทุกคน ได้แลเห็นพระองค์จึงตกใจกลัว แต่ทันใดนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า ทำใจให้ดี เราเองอย่ากลัวเลย แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปหาเขาในเรือ และลมก็หยุด บรรดาศิษย์ รู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะยังไม่เข้าใจเรื่องขนมปัง ใจของเขายังแข็งกระด้างอยู่